มณฑลทหารบกที่ ยี่สิบเก้า จัดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาโรงเรียน เนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เมื่อวันที่ สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที ที่โรงเรียนเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช ทรงครองสิริราชสมบัติครบ ห้าสิบ ปี จังหวัดสกลนคร บ้านดงขุมข้าว ตำบลพังขว้าง อำเภอเมือง จังหวัดสกลนคร พลตรีภัชรพล ศิริรักษ์ ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบเก้า ราชองครักษ์ แคท เก้าศูนย์สี่ นำกำลังพลจิตอาสาทำความสะอาดอาคารสถานศึกษา ในกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาโรงเรียน เนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา พัชรสุธาพิมลลักษณ์ พระบรมราชินี เพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดีและรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ โดยจิตอาสาได้ร่วมกันพัฒนาปรับปรุงภูมิทัศน์ ฉีดพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อโรค ทำความสะอาดห้องเรียน ห้องน้ำ ห้องสุขา เพื่อป้องกันการระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โควิด สิบเก้า ในสถานศึกษา สร้างความเชื่อมั่นให้ครู อาจารย์ นักเรียน และผู้ปกครอง ที่จะเปิดทำการเรียนการสอน ทีมข่าวมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบเก้า รายงาน